สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราชาว chipไฮ่ย์กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยค่ะ และสำหรับสาระดีๆที่เราได้หยิบมาฝากกันในวันนี้ก็คือเรื่อง 5 ศาลเจ้าสำหรับขอพรเรื่องความรัก การเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นในเทศกาลหรือเดือนแห่งความรักนี้ จะไม่น่าเบื่ออีกต่อไป เพราะว่าวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับศาลเจ้าญี่ปุ่น ที่แสนจะเลื่องชื่อในเรื่องของความรัก จะขอพรเรื่องรักๆทั้งที แน่นอนว่าไม่ได้แนะนำแค่เพียงจังหวัดเดียวเท่านั้น เรียกได้ว่านอกจากจะเป็นการเที่ยวในญี่ปุ่นปลายฤดูหนาวแล้ว ยังได้ที่พึ่งพาทางจิตใจกลับบ้านไปด้วย เตรียมความพร้อมกับคลิปนี้ให้ดี เพราะบอกได้เลยว่าศาลเจ้าที่เรากำลังจะแนะนำเพื่อนๆนี้ ทั้งเจ๋งและสามารถขอพรได้จริงแท้อย่างแน่นอนค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ ศาลเจ้าแรกที่เราหยิบมาแนะนำกันก็คือศาลเจ้าฮอกไกโด ในสมัยเมจิเรียกกันว่าศาลเจ้าซัปโปโร เนื่องจากตั้งอยู่ใจกลางเมืองซัปโปโร ศาลเจ้าแห่งนี้จึงเดินทางสะดวก และเป็นที่รู้จักกันในเรื่องขอพรเกี่ยวกับสุขภาพ การแข่งขัน และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยคือความรักนั่นเองค่ะ ศาลเจ้าแห่งนี้เป็นที่ประทับของเทพเจ้า3องค์อันได้แก่ เทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่คอยปกปักรักษาพื้นแผ่นดินฮอกไกโด เทพเจ้าผู้ช่วยดลบันดาลให้กับธุรกิจ การงานและการค้าขายเจริญรุ่งเรือง และเทพเจ้าผู้รักษาอาการเจ็บป่วย หากเพื่อนๆคนไหนไปที่ศาลเจ้าแห่งนี้แล้วเห็นคู่รักควงคู่กันมาไหว้ขอพรก็ไม่ต้องแปลกใจไปนะคะ เพราะที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องการขอพรเกี่ยวกับการออกเรือน ครองคู่รวมไปถึงเรื่องแต่งงานอีกด้วย เรียกได้ว่าใครไปฮอกไกโดช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้มียิ้มกลับบ้านอย่างแน่นอน เที่ยวสนุกแถมได้สิ่งดีๆกลับมาชัวร์ๆค่ะ ศาลเจ้าที่2ที่เราจะพาไปแนะนำก็คือศาลเจ้าเอ็นมัตสึบิ จังหวัดจิบะ ศาลเจ้าแห่งนี้มีชื่อเสียงด้านการดลบันดาลขอพรเรื่องความรัก ความสัมพันธ์ การแต่งงาน ให้สำเร็จรุ่ร่วงดังใจปรารถนา เทพเจ้าที่ประทับอยู่ในศาลเจ้าแห่งนี้คือเทพเจ้าแห่งความสัมพันธ์ทั้ง7 ผู้คนมักเข้ามาสักการะและขอพรจากเทพเจ้า ภายในศาลเจ้ามีเครื่องรางเสริมโชคความรักให้บูชากลับไป อีกทั้งยังสามารถเขียนคำอวยพรเพื่อสมความปรารถนาถ้วนหน้าได้อีกด้วยนะคะ และที่สำคัญศาลเจ้าจิบะไม่ไกลจากโตเกียว หากเพื่อนๆคนไหนมีแพลนอยากจะไปเที่ยวโตเกียวเดือนกุมภาพันธ์นี้ห้ามพลาดเลยค่ะ ศาลเจ้าที่3ที่เราหยิบมาแนะนำก็คือศาลเจ้าโคอิโนะมิสุ จังหวัดไอจิ ในอดีตเมื่อครั้งเจ้าหญิงซากุระได้ทราบข่าวอาการป่วยของคนรักที่เกิดไข้ในหนองน้ำในเมืองอาโอมาชิ เธอจึงรีบรุดออกเดินทางไปหาเขาทันที แต่ทันทีที่เจ้าหญิงซากุระเดินทางไปถึงเมืองแห่งนั้น จู่ๆก็พลัดตกลงไปในน้ำและขาดอากาศหายใจตาย ภายหลัง เรื่องนี้ถูกเล่าขานต่อมาจนกลายเป็นเรื่องรักโรแมนติกเขาเศร้าความโศกไปด้วยน้ำตา จึงตั้งชื่อศาลเจ้าแห่งนี้ว่าศาลเจ้าสายน้ำแห่งรัก ปัจจุบันศาลเจ้าแห่งนี้เป็นที่นิยมในหมู่คู่รักเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าใครอยากสมหวังในเรื่องของความรัก หรือใครอยากครองคู่กับคนรักตลอดไป ก็ต้องนึกถึงศาลเจ้าแห่งนี้เป็นอันดับต้นๆเลยล่ะค่ะ ศาลเจ้าที่ 4 ที่เราหยิบมาแนะนำก็คือศาลเจ้าซุยยุเทนจินจา หรือโอฮัตสึเทนจิน จังหวัดโอซาก้า ศาลเจ้าแห่งนี้เป็นศาลเจ้าที่ให้โชคเรื่องความรักและความงดงาม ศาลเจ้าแห่งนี้มีรูปปั้นโอฮัตสึเทนจิน ปรากฏอยู่ทางด้านซ้ายมือ ศาลเจ้าแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ฮิตสำหรับคู่รักและสาวๆ นอกจากจะให้โชคเรื่องความรักและยังช่วยประทานพรเรื่องสวยๆงามๆได้อีกด้วยเช่นกัน เชื่อกันว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะมีแผนเที่ยวโอซาก้าอยู่กันไม่น้อย ดังนั้นไปเที่ยวโอซาก้าทั้งทีอย่าพลาดเลยทีเดียว เพราะนอกจากจะได้สมหวังเรื่องความรัก ความงาม ศาลเจ้าแห่งนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่งดงามในทริปโอซาก้าสำหรับเพื่อนๆด้วยนะคะ เพราะว่าบรรยากาศสงบและน่าพักผ่อนหย่อนใจมากทีเดียว ยังให้ความรู้สึกอบอุ่นและน่ารักมากๆอีกด้วย และศาลเจ้าสุดท้ายที่เราหยิบมาแนะนำกันก็คือศาลเจ้ากระต่ายขาวจังหวัดทตโตริ ศาลเจ้าห่างไกลกรุงแห่งนี้เป็นศาลเจ้าที่มีตำนานเล่าขานต่อกันมาว่า เคยมีกระต่ายขาวแห่งอินาบะมาเยือน อินาบะคือชื่อเมืองทตโตริสมัยอดีต เชื่อกันว่าหากใครเข้ามาขอพรเรื่องความรักกับกระต่ายแห่งอินาบะ ที่นี่ก็จะมีความสุข และมีสุขภาพดีอย่างถ้วนหน้า นี่จึงเป็นที่มาที่ทำให้ใครหลาย ๆ คนเข้ามาขอพรกับกระต่ายขาวที่ศาลเจ้าแห่งนี้นั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นสาระดีๆ ที่พวกเราชาว chipไฮ่ย์ได้หยิบมานำเสนอกันในวันนี้นั่นเองค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติม และร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage Blockdit Twitter YouTube และทางเว็บไซต์ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น รอติดตามกันได้เลย แล้วเจอกันค่ะ